สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของนางฟ้าทุกๆคนนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรมากมายมหาศาลนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ลุงพลอดทนสู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าใครจะเปลี่ยนข้างใครจะย้ายข้างเถอะคนที่เคยรักกัน แล้วก็กลับมาย้ายข้างกลับมาตีกันเองเนี่ย ก็อยากให้ลุงพลสู้ต่อไปนะคะ เข้มแข็งต่อไป เพราะว่าคนเราเนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ ผลประโยชน์มันมาก่อนคำว่าเพื่อนนะคะ ทุกวันนี้หาความจริงใจนะมันไม่มีหรอกค่ะลุงพล ต้องดูแลตัวเองสู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าลุงพลก็ยังมี เอฟ ซี ที่น่ารักคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ คนที่ออกจากชีวิตลุงไปมันก็ไม่ได้มากมายมหาศาลอะไรขนาดนั้นนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนดีสำหรับเรา แต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่คนดีสำหรับเราไปแล้ว เราก็อย่าไปคิดอะไรมาก ปล่อยผ่านไปวันๆหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะ แสดงว่าเขาไม่ได้มีอ่าเขาไม่ได้มีบุญที่จะได้อยู่กับพวกเรานะคะ ไม่ได้มีบุญที่จะได้อยู่กับพวกเราก็ขอให้เขาไปที่ชอบที่ชอบนะคะ คนพวกนี้เราก็นะคะ เราก็นะสังเกตได้แค่ว่าเขาก็ไม่ได้รักเรานะคะ เขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ ลุงพลนะ พวกเราก็เสียใจนะ เอฟ ซี ทุกคนก็เสียใจไม่ต่างกันกับลุงเท่าไหร่หรอก สิ่งที่เรามอบให้เขา สิ่งที่เรารักเขา สิ่งที่เราให้เขาทุกอย่างให้ใจ ผลสุดท้ายเขาก็มากระทืบหัวใจเราให้มันแตกสลายก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่พวกเราเนี่ยค่ะ เอฟ ซี ของลุงพลเราก็จะยืนหนึ่งไปด้วยกันนะคะ ต่อสู้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าพวกเปรตผีเปรตซาตานมันจะมาในแนวไหน มันจะมาในรูปแบบไหน เราก็ไม่ได้สน เราก็ไม่ได้กลัวนะคะ อย่ามาบอกว่านะ คนที่ยืนหนึ่งเนี่ยนะคะ อย่ามาบอกว่าคนที่ยืนหนึ่งจะต้องหันกลับไปทำร้ายลุง ฉันสาบานตรงนี้เลยนะคะ จำใส่หัวกระบาลทุกๆคนเอาไว้เลยนะคะ กูยืนหนึ่งนะคะ แต่กูไม่ทำร้ายลุงพลนะคะ กูยืนหนึ่ง กูจะสู้ต่อไปกับลุงพลให้ถึงที่สุด ให้ถึงเส้นใจให้ได้ อย่ามาดูถูกเหยียดหยามคนที่ยืนหนึ่งเคียงข้างลุงพลนะเว้ย จะบอกให้ อย่าคิดว่าจะเหมือนพวกมึงนะ ยืนหนึ่งเราจะต้องไปหันไปทำร้ายเอาปืนไปจี้หัวลุงพลมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าลุงพลมีพระคุณกับพวกเราทุกคนนะคะ จำใส่หัวไว้ด้วยนะคะ